สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลหน่วยนะคะ ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย เพื่อสำรองเลือดไว้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ และผู้ป่วยหนักที่ต้องการเลือดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผลในการป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยลงไปที่ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ทั้งนี้ชุดตรวจของเราก็ได้แนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยชาและชาพลัส พร้อมกับเชิญชวนประชาชนให้ฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อและสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ